Let's go!
เฟิร์นลูกมากินข้าว เฟิร์นลูก ไอ้เฟิร์น นี่แกแอบสูบบุหรี่เหรอ
โอ้แม่ก็แค่สูบเล่นๆเองป้าคิดอะไรมากวะ
ฉันเลี้ยงแกมาไม่ดีหรือยังไง นิสัยเหมือนพ่อแกไม่มีผิดเลย
ก็แม่แบบนี้ไงพ่อถึงหนีไปอ่ะ
ไอ้เฟิร์น ถ้าแกยังไม่เลิกสูบบุหรี่บ้าๆนี้อีกอะแกก็ออกจากบ้านฉันไป
เดี๋ยวน้องนั่งรอหมอตรงนี้ก่อนนะ หมอติดเคสอีกเคสหนึ่งเดี๋ยวก็มาแล้ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีจ้าลูกรอพี่นานไหมพอดีพี่ติดอีกเคสหนึ่งอยู่เลยมาช้าไปนิดนึง
สวัสดีค่ะ ไม่นานเลยค่ะหนูก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันค่ะ
อืมแล้ววันนี้หนูมายังไงล่ะคะลูก
หนูมารถเมล์ค่ะ
อืมก่อนอื่นพี่ขอแนะนำตัวก่อนเนาะพี่ชื่อว่าชลิตาฉิมพุกหรือว่าเรียกว่าพี่ไนก็ได้นะวันนี้พี่ก็จะมาให้คำปรึกษาเราเนาะจ้าแล้วอันนี้หนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
หนูชื่อใบเฟิร์นค่ะหรือว่าจะเรียกว่าเฟิร์นเฉยๆก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อน้องเฟิร์นหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเชียวนะเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ละเนี่ย
อายุสิบหกปีค่ะ
อ๋อเหรอจ๊ะอุ้ยอายุเท่าลูกชายพี่เลยลูกชายพี่ก็อายุสิบหกเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วนี่เรากินข้าวกินปลามาหรือยังล่ะลูก
กินแล้วค่ะ
อืมแล้วที่เรามาหาพี่วันนี้เนี่ยหนูมีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
อืม
อ่าเรายังเอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ขอแจ้งก่อนเนาะว่าเรื่องที่เราจะมาปรึกษาพี่ในวันนี้เนาะอ่าเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยมันก็จะจบแค่ภายในห้องนี้ก็คือมันจะถูกเก็บเป็นความลับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูสบายใจได้เลยในเรื่องที่หนูกำลังเนี่ยจะเล่าให้พี่ฟังเนาะหรือว่าอยากจะขอคำปรึกษาจากพี่ หนูไม่ต้องกังวลนะลูกคือพี่คิดว่าพี่เหมือนแม่คนอีกคนหนึ่งของหนูก็ได้เพราะว่าหนูก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูกลูกชายพี่เหมือนกันอืม
อืมได้ค่ะอืม คือเพื่อนนะคะมันชวนหนูไปสูบบุหรี่อะค่ะแล้วแต่หนูก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปสูบนะคะพี่หนูแค่แบบอยากรู้อยากลองเฉยๆว่าเออการสูบบุหรี่มันเป็นยังไงเพราะเห็นเพื่อนสูบกันเยอะอะค่ะแล้วทีนี้หนูก็กลับไปสูบที่บ้านค่ะแล้วก็แม่เขาเข้ามาเห็นพอดีก็เลยทะเลาะกับแม่ค่ะแล้วแม่ก็ยื่นคำขาดให้หนูเลิกบุหรี่อะค่ะ
อืม อืมงั้นการที่หนูมาหาพี่ในวันนี้เนี่ยก็แสดงว่าหนูเนี่ยอยากจะมาปรึกษาเรื่องการเลิกบุหรี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็การที่หนูอยากเลิกบุหรี่เนี่ยเป็นเพราะว่าหนูอยากเลิกให้คุณแม่หนูถูกพี่เข้าใจถูกไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วนอกจากเหตุผลนี้มันมีเหตุผลอื่นอีกไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเลิกบุหรี่
อืมหนูอยากเลิกบุหรี่ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าตั้งแต่หนูสูบบุหรี่มาค่ะหนูไม่มีสมาธิในการเรียนเลยแล้วก็จะทำอะไรก็นึกถึงแต่บุหรี่ค่ะอยากจะสูบมันทั้งวันเลยค่ะ
การที่หนูเนี่ยกล้าออกมาแบบเนี้ยหนูเฟิร์นรู้ไหมว่าหนูอะเก่งมากเลยนะที่หนูกล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงได้เนี่ย
ค่ะแล้วพี่คิดว่าเรื่องที่หนูทำมันผิดมากไหมคะคือหนูก็ไม่ได้อยากให้มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะถ้าหนูย้อนเวลากลับไปได้หนูก็คงไม่สูบมันนะคะ
อืม พี่เข้าใจได้นะว่าชีวิตวัยรุ่นมันก็แบบนี้แหละลูกอยากรู้อยากลองลูกชายพี่มันก็เป็นการที่อยากลองเนี่ยถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่เราเนี่ยอาจจะต้องควบคุมมันนิดนึงเราอยากให้บุหรี่เนี่ยมาเป็นนายเราเนาะเราต้องเป็นนายบุหรี่แทนแล้วก็ไอ้เรื่องที่มันผ่านมาแล้วอะเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันได้แต่เราสามารถที่จะเริ่มใหม่ได้นะลูกนะ อืมหนูพร้อมไหมล่ะลูก
พร้อมค่ะ
โอเคงั้นหนูมาเริ่มต้นใหม่ไปกับพี่นะ งั้นพี่ขอถามข้อมูลเรานิดนึงเนาะเอ่อเราเริ่มสูบบุหรี่มานานหรือยังลูก
ก็ประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วค่ะซึ่งก่อนหน้านี้หนูก็แบบพยายามที่จะเลิกแล้วค่ะพี่แต่ว่าสุดท้ายมันก็ทนไม่ไหวอะค่ะมันอยากสูบมากเลยหนูก็เลยกลับมาสูบอีกค่ะ
อืม แล้วเราได้มีวิธีที่แบบว่าลองพยายามเลิกหรือยังเราได้ลองทำอะไรมาบ้างแล้ว
หนูก็ทิ้งซองบุหรี่ทั้งหมดที่ซื้อมาค่ะแล้วก็พยายามอยู่ให้ห่างจากกลุ่มเพื่อนที่สูบบุหรี่อะค่ะ
อืม
แต่สุดท้ายมันก็ทนไม่ไหวอะค่ะพี่หนูก็ต้องไปซื้อมาสูบใหม่อยู่ดีอะค่ะ
อืม อ่า การที่เราสูบบุหรี่มาสามอาทิตย์เนาะก็ถือว่ามันเป็นระยะเริ่มต้นของการสูบเองมันยังไม่นานเลยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะอ่าเลิกได้เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เขาติดบุหรี่มาเป็นสิบยี่สิบปีเขายังเลิกได้เลยนะหนูแค่เนี้ยถือว่าสบายมากแต่ไอตัวที่หนูติดบุหรี่เนี่ยเอ่อมันชื่อว่าสารนิโคตินลูกคือหนูอะติดสารนิโคตินในบุหรี่เลยทำให้ให้หนูเนี่ยมีอาการอยากจะสูบบุหรี่เนาะ เอ่อแล้วตอนเนี้ยที่พี่ทราบมาเนี่ยมันก็มีนวัตกรรมที่มันชื่อว่าลูกอมเลิกบุหรี่ก็คือว่าในตัวลูกอมเนี่ยมันมีสารนิโคตินเหมือนกันแล้วพอเรารู้สึกว่าเราอยากจะสูบบุหรี่ใช่ไหมแล้วเราเนี่ยก็เอาลูกอมนั้นอะขึ้นมากินมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถลดอาการอยากบุหรี่ลงได้ลูก
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูจะลองไปหาซื้อมาลองนะคะ
หนูเฟิร์นหนูรู้ตัวไหมลูกว่าหนูอะเก่งมากเลยนะตอนนี้เนี่ยแค่หนูคิดเนี่ยมันก็ผ่านมาครึ่งทางและหนูชนะใจตัวเองมาได้ครึ่งทางแล้วต่อไปเนี่ยก็คือเหลืออีกครึ่งทางก็คือการที่หนูเนี่ยจะเลิกบุหรี่เนาะยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะแล้วก็ขอให้หนูเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่หนูคิดไว้แล้วก็ขอให้เลิกบุหรี่ได้สำเร็จนะลูก
ได้ค่ะหนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะคือถ้า หนูก็ไม่รู้จะปรึกษาใครอะค่ะเรื่องเนี้ยถ้าไม่ได้พี่อะหนูก็คงคงเครียดมากๆเลยอะค่ะ
อืม พี่ยินดีแล้วก็เต็มใจเสมอนะ
เดี๋ยวหนูจะลองเอาวิธีที่พี่แนะนำมาค่ะไปปฏิบัติดูนะคะแต่หนูก็ยังไม่มั่นใจว่าหนูจะเลิกได้ไหมแต่หนูสัญญาค่ะว่าหนูจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหนูจะเลิกมันให้ได้ค่ะ
อืม แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะลูกพี่เห็นความตั้งใจในตัวหนูที่แบบมันเปี่ยมล้นไปด้วยความตั้งใจนะอืมยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะ โอ้ พี่เชื่อว่าหนูทำได้อยู่แล้วนะแต่ว่าตอนนี้อ่ะมันก็ถึงเวลาที่พี่ต้องไปดูคนไข้อีกหนึ่งเคสหนึ่งแล้วล่ะ
ได้ค่ะงั้นหนูขอตัวกลับก่อนเลยก็ได้ค่ะ
โอเคลูกพี่รอดูความสำเร็จของหนูอยู่นะน้องเฟิร์นถ้าเกิดว่าน้องเฟิร์นมีอะไรเนี่ยน้องเฟิร์นก็ติดต่อมาหาพี่ได้ตลอดเลยนะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่หนูจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังค่ะ
โอเคลูกกลับบ้านดีๆนะเดินทางปลอดภัยลูก
ได้ค่ะ